PRD3 Go Out EP นี้จะพาทุกคนขึ้นมาเหนือสุดแดนสยาม จังหวัดเชียงราย เมืองที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองแห่งศิลปะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่เมื่อพูดถึงเชียงรายจะต้องนึกถึงศิลปะ แล้วก็ศิลปินที่รังสรรค์ความงดงามของสถานที่ต่างๆ อย่างแน่นอนครับ มีทั้งวัดที่ขึ้นชื่อ ร้านกาแฟชิคๆที่มีแกลเลอรี่ให้ชม หรือว่าพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงงานศิลปะมากมาย มองไปทางไหนก็เจอแต่งานศิลปะที่กระจายตัวอยู่ทุกพื้นที่ของจังหวัด บ่งบอกถึงอัตลักษณ์และความนิยมทางศิลปะของผู้คนที่นี่ วันนี้เลยจะพาทุกคนมาชิลๆกันที่จังหวัดเชียงรายครับ PDT Go Out นะครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายครับ ที่เชียงรายนะครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดเชียงรายแล้วหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะนึกถึงภูเขาต่างๆนะครับ ไปท่องเที่ยวทางธรรมชาติรวมไปถึงไปแม่สายไปซื้อของฝากของที่ระลึกต่างๆกัน แต่จริงๆ แล้วเชียงรายเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่เป็นเมืองแห่งศิลปะและศิลปิน เพราะว่าที่เชียงรายนะครับหลาย ๆ จุดเนี่ยเขาก็มีงานศิลปะให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมกันด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสถาปัตยกรรมต่างๆ แล้วก็ศิลปะต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่มากมายเลย อย่างที่เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่วัดร่องขุ่นนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ซึ่งก็ถือว่ามีความงดงามแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาเที่ยวกันที่นี่อย่างที่เห็นข้างหลังนี้คือสวยมากนะครับ และต้องบอกว่าเชียงรายนะครับมีศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ที่คงความเป็นเอกลักษณ์มากมาย รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้านกาแฟในตัวเมืองเชียงรายนะครับ ที่นี่คือร้านผสม Art Cafe and Activity นะครับต้องบอกว่าในตัวเมืองเชียงรายเนี่ยนอกจากวัดวาอารามต่างๆนะครับรวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่อยู่รอบเมืองเชียงรายเลยเนี่ยนอกจากจะมีให้ได้ชมกันแล้ว สถานประกอบการเขาก็มีการร่วมแรงร่วมใจกันในการสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวแบบเชิงศิลปะนะครับ โดยเฉพาะร้านค้าร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่แบบนี้สำหรับใครที่อยากมานั่งชิลๆแล้วก็ดูงานศิลปะก็สามารถเลือกชมกันได้มีหลายร้านให้เลือกนะครับ วันนี้เรามาที่ร้านผสม ซึ่งด้านล่างเนี่ยเป็นคาเฟ่แต่ว่าด้านบนเป็นอาร์ตแกลเลอรี่นะครับที่จัดแสดงงานศิลปะต่างๆ ในช่วงนี้ที่เรามาเป็นงานเกี่ยวกับ Home Light Group Exhibition นะครับก็จะมีทั้งภาพวาดภาพถ่ายนะครับที่มาจัดแสดงให้ได้ชมกัน ที่นี่เขาเปิดจนถึงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 17 นาฬิกาเลยนี่อันนี้เป็นบรรยากาศ ของร้านนะครับ ก็บรรยากาศน่ารักดีมาก จังหวัดเชียงรายได้รับการยกย่องว่าเป็นดินแดนแห่งความสมดุลระหว่างวัฒนธรรมและธรรมชาติ ที่ได้รับการรับรองให้เป็นเมืองสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ 55 เมืองทั่วโลก โดยยูเนสโก เมื่อปี 2566 ด้วยทรัพยากรที่เอื้อเฟื้อนำไปต่อยอดสู่การสร้างเชียงราย ให้กลายเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวทางศิลปะอย่างแท้จริง เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของเหล่าผู้ที่รักและหลงใหลในงานศิลปะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางมาเยือน รวมไปถึงยังสร้างรายได้ให้กับผู้คนที่นี่ด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงรายนะครับ ที่บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งเนี่ยก็เป็นส่วนจัดแสดงนะครับ ทั้งผลงานที่เป็นผลงานศิลปะจากศิลปินชาวเชียงรายนะครับ แล้วก็เขาจะมีการจัดกิจกรรมหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะครับ อย่างเช่นในครั้งนี้ที่เรามาที่เชียงรายเนี่ยก็เป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับเชียงราย Art for Earth นะครับ ก็จะเป็นภาพศิลปะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของธรรมชาติโลกของเราอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้รีแลกซ์ในการดูภาพจิตรกรรม ภาพเขียนสี โดยเฉพาะศิลปินที่สื่ออารมณ์ออกมาต่างๆเนี่ยแวะเวียนกันมาได้นะครับ ต้องบอกว่าในโถงนิทรรศการบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปในเรื่องของการจัดแสดงผลงานศิลปะต่างๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ที่แฟนเพจของพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หอนาฬิกาเชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ใครที่ชื่นชอบงานศิลปะแล้วก็ความงดงามที่เป็นเอกลักษณ์ของเชียงรายเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยด้านหลังของเรานี้นะครับ นี่คือหอนาฬิกาเมืองเชียงรายหรือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงรายเลย ที่ใครมาท่องเที่ยวเชียงรายจะต้องห้ามพลาดนะครับ แวะมาเช็คอินสักครั้งหนึ่งให้ได้นะครับ เพราะว่ามีความงดงามมากเป็นสีเหลืองสีทองนะครับ โดยในแต่ละวันเนี่ยจะมีการแสดงแสงสีเสียงใน 3 ช่วงเวลาด้วยกันประมาณ 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม แล้วก็ 3 ทุ่มนะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที จะมีการแสดงแสงสีเสียงที่หอนาฬิกาแห่งนี้นะครับ
ฟากฟ้าราตรี ที่มีจันทร์ฉาย ไฉน มาเลย เพราะเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนหงายนิยายสวาทบาดหัวใจไม่ ลืม
สำหรับใครที่มาเที่ยวที่เชียงรายนะครับ แล้วอยากชมแบบ street art สวยๆนะครับ ที่นี่คือสถานีขนส่งแห่งที่ 1 ของจังหวัดเชียงรายที่นี่นะครับมี street art ที่เป็นภาพวาด แล้วก็มีเอกลักษณ์ของเชียงรายเนี่ยอยู่ตลอดทั้งแถบเลยตั้งแต่ด้านหน้าของสถานีขนส่ง แล้วก็ด้านในบริเวณที่นั่งรอรถอยู่นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำนะครับ ที่นี่คือ Downtown Gallery ซึ่งทางเทศบาลนครเชียงรายร่วมกับสมาคมขัวศิลปะเชียงรายนะครับ ก็สวยงามมากเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันครับไป สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงรายแห่งที่ 1 อยู่ใจกลางเมืองเชียงรายเลยนะครับ ใครที่นั่งรถโดยสารสาธารณะมาลงที่นี่ จะต้องตะลึงกับความงดงามของศิลปะอย่างแน่นอน เพราะว่าที่นี่เขามีภาพจิตรกรรม ภาพวาด อยู่ทุกมุมของอาคารเลยก็ว่าได้ โดยจะบอกถึงเรื่องราวแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญของจังหวัดเชียงราย และใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่อื่นนะครับ บริเวณที่เป็นจุดรอรถเนี่ยช่องหมายเลขต่างๆ ก็จะมีภาพวาดของสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอนั้นๆ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวปลายทาง ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้พิจารณาเลือกสถานที่ท่องเที่ยวกันได้อย่างเต็มที่ เป็นการเพิ่มอรรถรสในการเดินทางได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ การมาเชียงรายครั้งนี้ทำให้เราได้สัมผัสถึงความเข้มแข็งของศิลปินในพื้นที่ ที่ช่วยกันต่อยอดและยกระดับให้งานศิลปะของตนเอง สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเชียงราย ให้เป็นเมืองที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริงแล้วก็ยั่งยืนด้วยครับ